สวัสดีเด็กๆนักเรียนทุกคนด้วยนะวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการยิงปืนใครเคยยิงปืนบ้างไม่เคยอ่ะไม่เคยเฮ้ย งั้นเดี๋ยวครูจะสอนกันเลยแล้วกันนะดู มันจะมีพวกเป้า NPC แต่ละที่หรือแบบเป็นเคลื่อนไหว หรือหลบมีหลายแบบเลยเป็นเป้า NPC นะ ไม่น่าสนุกอ่ะ งั้นเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูนะ หยิบปืนมา แล้วก็เล็งโป้งแน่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  โป้งตุ่มโป้งตุ่ม เป็นไงล่ะฝีมือในขั้นปรมาจารย์เลยล่ะ เป็นไงล่ะโอ้ยเยี่ยมครับกูเยี่ยม งั้นก็ มาใครจะมา คนต่อไปใครมามาเร็ว กากากูกลัวเอาปืนไหนดีเนอะขาสั่นหมดแล้ว เอา AK ก็แล้วกัน ฉันยังยิงไม่เก่งอะนะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยยิงไม่ได้เลยเฮ้ยไม่เป็นไรนะ เฮ้ย เมื่อกี้ ไม่เป็นไรละ งั้นคนต่อไปล่ะมาเลย ผมเหรองั้นปะ เอาปืนไหนดีนะ งั้นเอาปืนไหนดี ไหนนะงั้นเอานี่ โอเค จะยิงแล้วนะเดี๋ยวขอเล่งก่อนจึบจึบจึบยิงแม่ง แจ็บ ไม่ได้เลยไป คนต่อไป คิปเปอร์คุงมาเอาปืนนี้ ยิงเลยนะครับเดี๋ยว โป้ง ไม่ใช่ อะไรของมึงเนี่ยเอ้ย คนต่อไป เฮ้ยใครเนี่ยคนต่อไปเนี่ยไปดิ อ้าวผมเหรองั้นก็เดี๋ยวจะโชว์ทักษะ professional ให้ดูเฮ้ย เดี๋ยวโชว์ให้ดู ดูนะไอ้หนู เฮ้ยจะผมมาเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ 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 กูยิงแม่นขนาดไหนดู ดอกนี้ professional จริงๆดูนะ ปุ้ม slow motion ลูกกระสุนโค้งได้ด้วย โอ้โห โอ้โหกูอึ้งเลยตบมือให้แม่ง คนต่อไปละ มาดิคนต่อไปมาไป ใครว่าโอ้โหดูจากลักษณะไม่น่ายิงได้ถ้ามึงยิงนี่โรงเรียนกูคงระเบิดเป็นจุนแน่นอน อย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงผมจะยิงครับเดี๋ยวผมยิงให้ดู ปุ้มโอ้โหโรงเรียนกูว่าแล้วแม่งเอ้ยกูสาสร้างมาแม่งเอ้ย งั้นก็เกรดก็ออกตามนี้นะตามทักษะของคนที่เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะ ดูเลย เครดิตผู้สร้างก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นผู้พากย์นะก็ ติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับก็จะออกประมาณ วันนี้ประมาณเย็นๆนะก็ ขอลากันไปก่อนบายครับ